สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอาวุธปืนพกซ่อนที่เล็กอีกกระบอกหนึ่งนะครับผม กล่องเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับปึ๊บ อ่าขอเปิดดูก่อนนะครับ นี่ วันนี้จะมารีวิวปืน CZ92 นะครับผม นับว่าเป็นปืนที่เล็กกระบอกหนึ่งนะครับ อยากเห็นว่าเล็กแค่ไหนนี่นะครับ ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ แมกกาซีนเปล่านะครับผมไม่มีนะครับนี่แมกกาซีนสำรองไม่มีกระสุนนะครับ ตัวปืนเคลียร์สไลด์เช็คลำกล้องนะครับลำกล้องปุ๊บไม่มีกระสุนหลงเหลืออยู่นะครับลั่นไกทิ้งไกฟรีนะครับนี่ เห็นเล็กๆแบบนี้นะครับ มันเหมาะสำหรับเก็บพกซ่อนได้ดีแนบเนียนจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่มีใครพกกันหรอกครับผม ส่วนมากจะเก็บไว้ในบ้านมากกว่า แม้แต่ตัวผมเองนะครับ ปืนกระบอกเนี้ยผมรับมาก็โอ้โหเป็นปืนสวัสดิการของผมเองนะครับ ตั้งแต่รับราชการใหม่ๆ ถึงตอนนี้ก็เกือบสิบปีแล้วที่ได้ครอบครองปืนกระบอกนี้นะครับอ่ะหลายท่านสงสัยว่าเล็กขนาดเนี้ยเล็กขนาดไหนลำกล้องยาวขนาดไหน มิติปืนยังไง เดี๋ยวผมจะเอาไม้บรรทัดมาวัดดูนะครับ แต่อันดับแรกวัดกับมือผมก่อนนะครับ นี่ มือของผมขนาดนี้นะครับ แล้วก็ไม้บรรทัดมาวัดดูนะครับปั๊บอันดับแรกขอวัดลำกล้องก่อนนะครับ ว่าลำกล้องยาวเท่าไหร่ ถ้าวัดจากโคนลำกล้องนะครับครับ ตัวลำกล้องมีความยาวทั้งหมด สองนิ้วครึ่งนะนะครับ ความยาวสไลด์อยู่ที่อ่ะวัดตรงนี้ ไม่เกินห้านิ้วครับนะผมความยาวแค่นี้เอง ส่วนสูงนี่ไม่ถึงสี่นิ้วนะครับ เล็กกระทัดรัดปืนตัวนี้ใช้กระสุน หกจุดสามห้า เอ ซี พี นะหรือว่าเรียกจุดสองห้านะฮะภาษาบ้านเรานะครับปืนกระบอกนี้ไม่มีคันค้างสไลด์นะครับ จะมีปุ่มมาก็แค่ปุ่มปลดแมกกาซีนปุ่มเดียวนะครับนี่บางคนถามว่าเอ๊ะจุดจุดสองห้าหรือ หกจุดสามห้า นะครับ ขนาดกระสุนเป็นยังไง เดี๋ยวสักครู่ผมหยิบกระสุนมาก่อนนะครับฮึบ อ่า นี่ ขนาดกระสุนปืน หกจุดสามห้า นะครับ พอๆกับจุดสองสอง แอล อาร์ เลยนะครับ ด้วยขนาดที่มีความเล็ก นี่ ขนาดสองเซนกว่าเอง นะครับ ขนาดจานท้ายกระสุน ดูสิ กี่เซน ครึ่งเซนนะครับผม ครึ่งเซนนิดๆนะครับ อยากเห็น มุมชัดๆกว่านี้ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องให้แป๊บนึง มาแล้วครับ มุมกล้อง เห็นได้ชัดเจนสำหรับตัวเล็กนะฮะ อ่า ถ้ามองแบบนี้จะดูตัวโตหน่อยนึงนะครับ แต่เราจะได้เห็น ตัวเล็กนี้ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ อ่ะ เคลียร์ปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ลำกล้องไม่มีกระสุนนะครับ ปลอดภัยในการคลิกในการสาธิตนะ ในการให้รีวิวครั้งนี้นะครับ เนี่ย กดไกทิ้งไว้ ไกนะครับผม ถ้าเราไม่ ใส่แมกกาซีนฮะ ไกก็จะฟรีง่ายๆแบบนี้ แต่ถ้าเราใส่แมกกาซีนเข้าไปนะครับ ไกมันก็จะแข็งไม่ฟรีแล้วนะครับผม แต่ก็เหนี่ยวไกไม่ยากนะครับ แบบนี้ ไม่ยากเลยนะครับ มุมนี้ชัดๆนะฮะ รูลำกล้อง อ่า ให้เห็นรูลำกล้องชัดๆแบบนี้ ครับ อ่า นี่ ค่อยชัดขึ้นนิดนึงหน่อย นะฮะ ตัวปืนตัวในกล่องนะครับผม มีอะไรบ้างก็มี คู่มือนะครับ มีแมกกาซีนสองอันนะฮะ กระสุนไม่ใช่นะครับ เปิดออกออกก่อน นะฮะ แล้วก็มีแส้ล้างนะครับ หนึ่งอัน นะครับ อย่างที่บอกครับปืนกระบอกนี้ อา อายุ อยู่กับผมมาก็เกือบสิบปีแล้วนะครับผม มีร่องรอยบ้างในการใช้งาน เช่นนะ ร่องรอยในการเหนี่ยวไกนะครับผม รมดำก็จะลอกไปละครับ แมกกาซีนสองอัน ตัวหนึ่งก็เสียบปืนถอด ปืนตลอด ก็เลยทำให้มีร่องรอยนะฮะ รมดำลอกนิดนึงนะครับ เนี่ย อีกอันหนึ่งก็ จะเอี่ยมๆหน่อย ไม่ค่อยมีร่องรอยนะครับ เหมาะนะครับผม เหมาะสำหรับ เฝ้าบ้าน เฝ้าทรัพย์สินนะฮะ เก็บเข้าตู้อย่างเดียว ตัวนี้ ครับ ไม่ค่อยใช้งานนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับผม ติดตามคลิปของผมนะครับ ในการรีวิวกระบอกอื่นๆ หรือการทดสอบอาวุธปืนอื่นๆนะครับ ติดตามกันนะครับผม เดี๋ยวเร็วๆนี้คาดว่าจะรีวิวกระบอกอื่นให้ท่านได้ดูแน่นอน ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คอยดูคลิปต่อไป ขอบคุณครับ